จับเลย สายมันออกเลยสายก็ได้
ดึงง่ายออกก่อนเนาะง่ายกูดึงออกก่อนตัวมันง่ายฮะ
โอ้ สุดยอด แท้รีบ่นี่แห้งแท้บ่เนี่ย กำลังยามกำลังยาม เดี๋ยวสโลด โอ้ สุดเลย ตึงตึงตึง แท้ไอ้ลีบ่นี่ฮะ
ตายแล้วปลา
ไปบ่
คัดมาจางก้นเพชร เบิ่งน้ำโต
บริสร้างคอนเทนต์จ้า น้ำน้อยๆได้แต่ถึกได้นี่
จับเลย สายมันออกเลยสายก็ได้
ดึงง่ายออกก่อนเนาะง่ายกูดึงออกก่อนตัวมันง่ายฮะ
โอ้ สุดยอด แท้รีบ่นี่แห้งแท้บ่เนี่ย น้ำน้อยๆแต่ถึก
ก็เข้าไปก็ก็กับมันไป
โอ้ นี่ชันมากเรียเมื่อเหรอ โอ้โห
แล้วลูกปลาตัวข้าเลยเห็นไหม เดี๋ยวไปหันนะ มันบริการก็บอลออกครับ
โอ้เกือบเต็ม เกือบ วางดูสิ เกือบเต็มกระตา
ดึงเลยมันจะจอด
อืม ของแท้ของแท้ โอ้ตัว โอเคโอเค
มีแต่ปลาขาวเนาะบ้าน
ว่าถึงยังปรากฏนะ
คือปรากฏ ปลาคือ ปลาคือปลาปากบ่มีเนาะอยู่บ้านอืม
ก็ย่านน้ำตกย่านฝนหมดรอบนี้โลกเป็นวัด เพราะว่าคนเรานี่หากันหรอก
เวีย
โยมันหูมันหูมันหมดมันก็ไปแหละ
โอ้โหมันหมดแต่ทำนี่มันก็ไปกึบแล้วป่านะ บางเทื่อก็มีผลมันพอ
มันสิบ่ได้หลายติ
บ่นะ กันไหนนะ นะ
อ๋อน่าจะเขา
บางในเวียง
เต้นไปเลย บ้าถึงจะบ้ากินอย่าง ก็ยังก็เอามา
น้ำน้อยๆแต่ถึก น้ำหลายมันบ่ถึก น้ำบ่หลายน้ำ บ่ดีตรง บ่ดีตรงบ่ดีตรง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อกดติดตามแน่ อ้าวจุดนั้นยังไปตาม มันเมิดแล้วช่วยเท่านั้นแหละ ว่าเด็กน้อยจนนั้นเบิ้งว่ะ มันเมิดแล้ว กลับถิ่นฐาน ขึ้นไปเก็บต่อไป โอ้ ทางขึ้นแสนจะละ โอ้ บ่ฮักบ่ฮัก <coughs> ตรงมืดมือมื้อนี้ ตรงมืดคืน มื้อแลงก็ลงอีกคือเก่า คืนนี้ก็ตรงมืดคืนแล้ว จักโมงวะขึ้นตอน ครึ่งกระตา ทอกโบย
ตอกใช้แล้วนั่นยังเก็บสบาย
มันว่าเก็บในนี้เลยทอง
ถังนะ
ทอกลงนี่ทอกลงนี่แหละ
มันสิบ่เปื้อน มันสิบ่เปื้อน
เนี่ย
ทอกพุ่นมา ทอกละ เรื่องคือมีแต่หมด
หยัง
ขาว
ເຄິ່ງກະຕ່າ ວ້າ ລົงแล้ว
มีปลาขาวจ้ะตัวใหญ่เจ๊โอ้ขาวใหญ่
สุดสุด เก็บลูกหลานเก็บ
ใส่ชามเลยนะ
อืมครับ อืม
ผมบ่มีเนาะบ่ลงเนาะ
ถือช่องสองแล้วมันจะเข้า โอ้อยู่ลุม ห้องยอมมึงถือแล้วเนาะตัว
ฮอดบ่สองชั่วโมง
อ๋อแล้วของปลาตอนเราลงไปเอาตอนนั้นมันกำลังลง
อืม
บ่เฮ็ดไว้ถือตอนมันลงน้ำเกลือดลงไปเลย
นี่คือก็พอ นี่คือเอากันบนปลาขาว
เนี่ยมาชมขยังเนาะแต่
ก็ยังยังบ่ยาว
ฮะเขาเราตัดคือตัดยาวนะให้ปลายมันแตกหน่อยหนึ่งแตกหน่อยหนึ่งก็พอจะนอนบัดที่เหยียบตกแรงตกนั่น
<laughs>
อ่า
เออมันปูเลยก็คือจบเลยฟาดไว้เต็มที่บ่เมื่อที่เที่ยวไปเที่ยวมาอะไรนำมันนี่
ได้เลยสี่โลห้าโลก็บ่กว่า
นี่นี่นี่
ว่าเด้อเนาะ
จำนี่ได้สี่โลห้าโลยอมเลยขอ
มันนี่มันมันชามถงหรือว่าเขาแผลบมันนี่
สิ่งเวียด
นี่นี่นี่ก็สองโลสองโลบ่าย
<laughs>
พี่พี่
เขาบ่สนพวกนั้นเขานอน
เขาพักผ่อนเขาไปนอนคือเออแห้งสองคืนเลยป่ะ <laughs> งานกลางเว้นเนาะ <laughs> คืนนี่ก็บ่ซ้ำต้องนี่เนาะถึง
โอ้ยมันสิไปซ้ำจักเทื่อมันดิซ้ำบ่แน่น่ะคันสิซ้ำตัวเก็บแล้วส่ำนั้นแหละบ่ซ้ำซ้ำอื้อบ่ได้ได้มัน
คืนนี่นะ บ่ได้ได้ปลาตอนเช้าบ่ใช่
เออได้ปลาตอนเช้านะ
ได้ปลาตอนเช้าเลยเขาได้
สองเทื่อ
สองเทื่อบ่ได้หึงเด้อเด้
มันเริ่มจะคืน
หันปลาโมข้างดำก็ลง
อืม
อืม
ตัวหนึ่งหมอข้างดัง
อืม
<laughs>
ไปเหอะ
ยังกิน
มันคาแน่นะปลาโตถึงได้ลองกินปลาตาย
อืม
ตายลังเทื่อกับบ่แม่นได้ตัวมันน่ะมันอยู่น้ำตามันหั่นแหละตาน้ำตามัน
โอ้ยปลาปลาใช่ปลาดุกให้จนบุยปลาโตมันมัดดิตัวไหนก็หัว
จบคลิปแล้วเด้อมีแต่คลิปปลาบัดนี้ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ว่านะแม่เวีย เจ้าดังแล้วนี่นะ
เหลือสาม
เหลือสามเหลือสาม
พอแต่ชามใหญ่บ่เหลือ
โคตึงเลย
จำในดอกของ น่าเลย เจ็บเลย